สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube allweareoneness นะคะ พบกับหมอน้ำนะคะ Nam Banthita เนาะวันนี้เป็นหัวข้อนะคะ เป็นแรนดอมนะคะสำหรับสุ่มสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ก็เป็นหัวข้อที่ว่าข้อความด่วนจากจักรวาลนะคะ ถึงทุกคนนะคะที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่นะคะ ขอเช็คพลังงานคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นิดนึงเนาะว่าตอนนี้เป็นพลังงานไหนนะคะบ้างนะคะ ความรู้สึกหรืออะไรยังไงนะคะณสถานการณ์ที่คุณเจอปัจจุบันนี้มันคืออะไรเนาะ เอ่อสถานการณ์นะคะ คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ตอนนี้เลยนะ คุณอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะมีความแบบ เจ็บปวดหงุดหงิด หัวร้อนนะคะ รู้สึกว่าอะไรอะไรมันไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานนะคะ ที่จริงๆแล้วคุณก็เป็นคนที่มี power สูงมาก มีความพร้อมในการที่จะลุยที่จะทำงานนะคะ มีความเป็นธาตุไฟ มีความเป็นธาตุน้ำ มีความเป็นธาตุลม เออ มาครบทุกธาตุเลยนะคะ คนที่เข้ามาฟังเนี้ยก็น่าจะเป็นกลุ่มคนที่เป็นธาตุดินนะคะ พฤษภกันมาก่อน อาจจะเป็นธาตุไฟนะคะ เพราะมาทุกธาตุเลย ธาตุไฟก็คือ เมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ อาจจะเน้นไปที่ราศีธนูเยอะหน่อยนะคะ ราศี พิจิกเยอะหน่อยเนาะ ประมาณนี้ ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงที่คุณกำลัง เหมือนกับปลดปล่อยอะไรบางอย่างออกจากชีวิตไป กำลังก้าวข้ามอดีตที่มันเจ็บปวดขมขื่น เอ่อที่มันกักขังหน่วงเหนี่ยวเนาะใช้คำนี้เนาะกักขังหน่วงเหนี่ยวชีวิตคุณมันนานแสนนานนะคะ คุณกำลังเป็นช่วงเวลาที่นางฟ้านะคะ แห่งกาลเวลานะคะกำลังช่วยคุณก้าวข้ามผ่านเอ่อสถานการณ์ในอดีตที่มันไม่ไม่ ไม่มี เรียกว่าไม่มีประโยชน์กับตัวคุณแล้วอ่ะให้คุณก้าวข้ามผ่าน ความเจ็บปวดความเสียใจก้าวข้ามผ่านความผิดพลาดก้าวข้ามผ่าน เอ่อสิ่งที่มันฉุดรั้งชีวิตคุณอ่ะเออ ออกมานะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังเหมือนกับอยู่ในช่วงแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่บนเส้นทางของการที่กำลังจะไปสู่ประตูบานใหม่ นะคะประตูบานเก่าบานเก่าเนี่ยมันมันถูกปิดไปนานแล้วล่ะถ้าบางคนที่เข้ามาฟังแล้วยังไม่ปิดนะ คุณไม่ปิดดีๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีบางอย่างนะคะ จักรวาลก็จะส่ง <laughs> สัญญาณมาบางอย่างให้คุณต้องปิดอยู่ดีเพราะฉะนั้นแบบว่า เอ่ออะไรที่มันแบบไม่ไม่มีผลต่อชีวิตเราไม่มีความสุขแล้วหรือว่าไม่ทำให้เราพัฒนาชีวิตหรือเติบโตอะไรขึ้นก็ ก็น่าจะต้องออกถึงเวลาที่คุณจะต้องปล่อยไปจริงๆแล้วล่ะนะคะเพราะว่าการที่เรายังอยู่ในวังวนตรงนั้นน่ะมันจะรังแต่จะทำให้ฉุดรั้งชีวิตเราทำให้เราไม่ก้าวหน้าทำให้เราไม่เติบโตเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ไพ่บอกณเวลานี้นะคะแม้ตัวคุณตอนนี้จะมีความมีความรู้สึกว่ามี passion นะคะมีความรู้สึกแบบอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ด้วยความแบบตั้งใจแล้วล่ะแต่ว่ามันก็ยังมีบางอย่างที่ที่คุณยังรู้สึกว่ามัน มันยังทำไม่ค่อยได้ดั่งใจอาจจะ อาจจะเอ่อมี อะไรบางอย่างที่คุณจะต้องแบบไปไปเรียนรู้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยเป็น feel ที่ว่าตอนเนี้ยคุณอยากทำอะไรมากๆเลยอยากทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมากอยากเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่างมากอยากทำสิ่งที่คุณมี passion มานานแสนนานด้วยความตั้งอกตั้งใจแล้วล่ะที่จะทำแล้วคุณก็มองเห็นโอกาส นะคะหลายคนเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่คุณอาจจะไปเรียนรู้นะคะเพิ่มขีดความรู้ความสามารถ นะคะเอออยู่กับตำรับตำราซื้อหนังสือมาอ่านเพิ่มพูนความรู้นะคะแต่คุณก็ยังรู้สึกว่ามันมันก็ยังแบบไม่ ไม่มีความรู้แบบมากพอยังรู้สึกว่าตัวเองมีความรู้ไม่มากพอที่จะจัดการ กับเอ่อสิ่งที่คุณจะต้องทำอืมในเป้าหมายที่คุณวางไว้ตอนนี้มองว่าคุณน่าจะมองเป้าหมายอะไรอยู่บางอย่างแล้วคุณต้องการที่จะจัดการมันอยากจะทำอยากจะทำมานานแล้วแหละแต่มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณแบบหลงทางไขว้เขวอะไรไปเนาะ เออตอนนี้ก็เลยแบบสิ่งที่คุณอาจจะเกิดอาการหน่อยก็คือมีความรู้สึกหงุดหงิดหัวร้อนใจร้อนรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมันไม่ได้ดั่งใจสักทีบางอารมณ์ก็รู้สึกแบบนอยๆรู้สึกเอ่อดราม่าร้องไห้อยู่ในช่วงที่คุณกำลังนั่งทบทวนชีวิตของคุณที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ ชีวิตเรื่องของการใช้เงินชีวิตของการงานชีวิตเรื่องของการ ความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของการดูแลตัวเองอะไรเงี้ยคุณนั่งทบทวนอะไรเยอะแยะมากมายแล้วมันแบบ มันมีความรู้สึกว่ามันงงๆกับชีวิตนะเออว่าตกลงฉันจะจัดการอะไรก่อนดีวะคือแบบว่า อะไรก่อนดีอะไรเงี้ยเออมันเป็นช่วงที่คุณแบบงงๆกับชีวิตเนาะจริงๆคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่สามารถ เอ่อบริหารจัดการนะคะทุกอย่างได้เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องแบบ อาจจะต้องกล่าวตัวเองนะคะอาจจะต้องแบบเยียวยารักษาตัวเองนะคะจากเอ่อร่องรอยความความผิดพลาดหรือความเจ็บช้ำน้ำใจในอดีตที่ผ่านมานะคะให้มันแบบให้มันค่อยๆเคลียร์อยู่ในช่วงของการเยียวยานะคะ ในขณะเดียวกันคุณก็อยู่ในช่วงของการแบบการเอ่อสู่เส้นทางของการเติบโตทางจิตวิญญาณด้วยเช่นเดียวกันนะคะมันเป็นช่วงที่คุณอาจจะช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าว่าเออทำไมชีวิตฉันช่วงนี้มันวางแผนอะไรในชีวิตไม่ค่อยได้หรือว่าแบบคิดอย่างนึง เออวางแผนอย่างนึงก็ได้ไปทำอีกอย่างนึงนะคะชีวิตมันตารางชีวิตค่อนข้างจะงงๆนะคะก็เออลองจัดการเวลาโดยการที่อาจจะมีเออเขาเรียกว่าอะไรอะ เอามาน้ำเรียกไม่ถูก to do list นะเนาะคืออาจจะมีแผนประจำเดือนแผนประจำปี เอ่อรองรับเอาไว้ไหมเขียนเอาไว้แล้วก็มีแผนประจำวันว่าวันนี้คุณจะต้องทำอะไรให้สำเร็จก็อาจจะช่วยคุณได้แล้วก็บวกลบความยืดหยุ่นไว้ด้วยนะคะประมาณนั้นเนาะทีนี้สิ่งที่จักรวาลข้อความด่วน จากจักรวาลที่อยากจะส่งถึงทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังคลิปนี้เลยนะคะเป็นข้อความอะไรนะคะ โอ้เตรียมตัวเหนื่อยได้เลยนะเนี่ย <laughs> ข้อความด่วนจากจักรวาลนะคะสิ่งที่ จักรวาลอยากจะบอกก็คือตอนนี้ คุณได้รับพรนะคะจากจักรวาลแล้วนะคะไม่ว่าสิ่งที่คุณ ปรารถนาอะไรก็ตามแต่นะคะภาระที่คุณหนักเหนื่อยเออคุณเตรียมตัวสิ่งที่จักรวาลก็เราบอกว่า จักรวาลนะคะกำลังมอบพรอันประเสริฐให้กับคุณไม่ว่าคุณจะ manifest สิ่งใดนะคะสิ่งนั้นจะสมหวังสมปรารถนาถ้ามันเป็นไปเพื่อประโยชน์ต่อตัวคุณนั้นสูงสุดและถ้ามันเป็นไปเพื่อมวลมนุษยชาติ จักรวาล อยากบอกคุณว่า คุณได้รับการสนับสนุนและก็ support เต็มที่นะคะเพราะนั้นคุณเตรียมตัวเลยว่าต่อจากนี้ไปนะคะในอีกสามเดือนข้างหน้าเนาะประมาณเนาะประมาณอีกสามเดือนข้างหน้าเนาะจากวันนี้นับตั้งแต่คุณเจอคลิปนี้นะคะอีกสามเดือนข้างหน้า คุณจะต้องแบบ ทำงานหนักมาก เอ่อการทำงานในที่นี้ก็คือทำงานกับกับตัวเอง นะการเอ่อรับผิดชอบต่อตัวเองรับผิดชอบต่อภาระหน้าที่ ที่คุณอาจจะ เอ่ออาจจะสัญญาเนาะว่าจะมาทำนะคุณได้รับพรนั้นจากจักรวาลมาแล้ว นะคะคุณ จะกำลังจะก้าวสู่เส้นทางของ เอ่อ ความ challenge น่ะความเขาเรียกว่าความท้าทายในชีวิตอันใหม่นะคะซึ่งมันจะทำให้คุณรู้สึกแบบ เฮ้ย เราจะทำได้หรือว่าเฮ้ยแบบมันมันมันเป็นงานที่ใหญ่มากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขอให้คุณรู้ว่ามัน คุณทำได้นะคะเพราะว่าคุณได้รับพรจากจักรวาลนะคะนางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมาช่วยเหลือประทานพรให้กับคุณทำให้คุณจะทำงานใหญ่งานหนึ่งเนี่ยหมอน้ำมองว่าคุณคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้คุณมีงานใหญ่งานสำคัญงานหนึ่งซึ่งคุณจะต้องทำมันให้สำเร็จ แล้วคุณจะเห็น นะคะเห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นลักษณะเป็น อะไรที่แบบ เขาเรียกว่าเป็นรูปธรรมอ่ะ เป็นรูปธรรมเนี่ยภายในสามเดือนเลยขอให้คุณลงมือทำอย่างจริงจังเต็มที่นะคะความสำเร็จรออยู่ไม่ว่าคุณจะหวังอะไร นะคะโดยโดยจิตใจลึกๆของคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้มันมีความแบบคุณมีความแบบเห็นอกเห็นใจ คุณมีความแบบต้องการที่จะทำให้ เอ่อเป็นส่วนหนึ่งของมวลมนุษย์เป็นส่วนเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสร้างโลกใบนี้ให้มันดีขึ้นเนาะเป็นไพ่ของ เอ่อ The Star The Star นี่จะเป็นไพ่ไพ่ราศีกุมนะซึ่งจะเป็นไพ่แห่งแห่งความหวังความศรัทธาเป็นไพ่ของ เอ่อตัวแทนของคนที่มีความแบบ เอ่อมีความคิดเห็นมีความแบบปกป้องมวลมนุษยชาติเนี่ยสูงมากๆนะคะเป็นไพ่แบบเป็นไพ่ชาวราศีกุมนะหลายคนอาจจะเกิดราศีกุมก็ได้ลัคนาหรือราศีก็ได้นะคะแต่ว่าคุณจะมีสายเลือดของความที่มีความแบบ เอออยากปกป้องมวลมนุษยชาติอยากทำอะไรเพื่อโลกใบนี้อะไรแบบเนี้ย เอ่อธรรมชาติของไพ่ใบนี้คือเอ่อลึกๆเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบทำงานช่วยเหลือผู้คนสังคมสงเคราะห์ เยียวยาบำบัดดูแลอะไรคนอื่นนะคะเมื่อคุณมีกำลังมากพอแต่สิ่งที่คุณกำลังกังวลใจอาจจะเป็นเรื่องเพราะว่า เฮ้ยคุณตัวคุณเองตอนนี้มันยังไม่ค่อยจะมั่นคงมันยังมันยังไม่ค่อยรอดเลยเงินก็ยังแบบ มีไม่มากพออะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามันมัน คุณอาจจะยังรู้สึกว่าคุณยังขาดแคลนนะคะในในระดับตัวคุณเองอยู่คุณก็เลยคิดว่าเฮ้ยความฝันที่เราจะช่วยเหลือผู้คนเนี่ยมัน มันจะเป็นไปได้เหรออะไรเงี้ยอันเนี้ยสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกคือมันเป็นไปได้ค่ะ ถ้าคุณแบบ ต้องการทำมันจริงๆอ่ะจักรวาลทั้งจักรวาลจะหนุนนำคุณแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นอีกสามเดือนข้างหน้าขอให้คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่นะคะ คุณเป็นคนที่มี power มากกว่าที่คุณคิด นะคะสิ่งที่จักรวาลก็อยากจะบอกอยากจะบอกคุณก็คือ คุณน่ะ มีพลังมากกว่าที่คุณรู้ตัวซะอีกคุณมีพลังนั้นน่ะซ่อนอยู่ในตัวคุณเองเพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณขุดมาใช้อ่ะมัน มันเป็นแค่เศษเสี้ยวที่คุณมีแล้วคุณก็ได้รับพร ตรงนี้มาจากเบื้องบนก่อนที่คุณจะมาเกิดแล้วด้วยซ้ำนะคะแล้วคุณก็สะสมนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้หลายภพหลายชาติแล้วก่อนที่คุณจะมาเกิดในชาตินี้ด้วยซ้ำนะคะนี่คือสิ่งที่จักรวาลอยากบอกคุณเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะมี เอ่อมีเป้าหมายในชีวิตเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ ตอนนี้คุณพร้อมแล้วล่ะนะคะเพียงแต่ว่า คุณเอาจริงหรือเปล่าถ้าเอาจริงนะคะไม่ว่าคุณจะขาดแคลนในเรื่องใดนะคะขอให้คุณรู้เพียงไว้อย่างนึงว่า คุณจะได้รับนะคะการสนับสนุนจากจักรวาลนะคะในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะนี่คือข้อความสารจากไพ่ ทาโร่นะคะที่สื่อถึงคุณจากจักรวาลเนาะขอดูไพ่อีกเอ่อหนึ่งชุดนะคะมีไพ่อะไรอีก สามใบเนาะ ที่อยากจะแนะนำโอเคใบแรกนะคะเป็นไพ่ support เป็นไพ่ school เป็นไพ่เอ่อ let go นะคะในใบแรก อ่านตั้งแต่ใบแรกเนาะไพ่ support นะคะสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกกับคุณผ่านไพ่ใบนี้ก็คือแบบว่า เอ่อขออ่านขออ่านตามตามตามอะไรตามที่แปลมาเลยนะคะเอ่อไพ่บอกว่าเธอเนี่ยจะได้รับการดูแลวัตถุวัตถุประสงค์ในชีวิตของเธอนั้นถูกสนับถูกสนับสนุนเธออย่างเต็มที่นะคะจากพวกเรานะคะ เอ่อทีมจักรวาลอืม เอ่อ ไพ่ใบนี้ถูกส่งมาให้เธอ เพราะเป็นสัญญาณจากพวกเรา เป็นสัญญาณจากพวกเราที่จะบอกว่าชีวิตเธอตอนนี้ได้รับการสนับสนุนเต็มที่เลยตราบใดที่เธอยังต้องการจะทำตามความประสงค์ของชีวิตเธออย่างเต็มที่ จงมีความตั้งใจในทิศทางบวก และจงทำตามเสียงชี้แนะภายในใจที่เธอได้ยินนะคะ เธออาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัยเกี่ยวกับอาชีพของเธอ บางครั้งเธออาจจะรู้สึกว่ามันยังติดอยู่กับงานที่มีความมั่นคง ติดอยู่กับเรื่องการเงิน ติดอยู่กับเรื่องรางวัลตอบแทนอื่นๆ เอ่อ บางที เธออาจจะต้องออกจากอาชีพที่เธอเคยหลงไหลหรือใฝ่ฝัน เอ่อ หรือเธออาจจะสงสัยว่าจะสร้างความมั่นคงทางด้านการเงินบนพื้นฐานธุรกิจที่ตอบสนองจิตวิญญาณของเธอได้อย่างไรนะคะ จักรวาลขอบอกเธอว่าขอให้เธอไว้วางใจในพวกเรา พวกเราเป็นหุ้นส่วน พวกเราหมายถึงจักรวาลนะคะ พวกเราเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจที่เชื่อถือได้ที่สุดแล้ว ซึ่งจะเป็นผู้นำแสงสว่างและเป็นกำลังหนุนให้กับเธอบนเส้นทางนี้ หน้าที่ของเธอก็คือพูดคุยกับพวกเราไปเรื่อยๆ พูดคุยในใจก็ได้ เกี่ยวกับความหวัง ความฝัน ความคาดหวัง ความรู้สึกไม่มั่นคง หรือเรื่องใดๆที่เธอกังวล แน่นอนว่าพวกเรารอตอบเธอทุกเรื่องและคอยชี้นำเธอ แล้วขอให้เธอเอาคำตอบที่ได้จากพวกเรามาสู่ตัวเธอมาทำการปฏิบัติตามคำใบ้ของพวกเรา ด้วยความเข้มแข็ง ด้วยความรู้สึกตัว เอ่อ เธอจะมีไอเดีย มีสัญญาณต่างๆที่ส่งไปให้เธอ แม้ว่าเธอจะไม่แน่ใจนักว่าการที่เธอได้รับทรายหรือสัญญาณจากพวกเรานั้นมันจะแม่นยำไหม นี่คือสิ่งที่เธอคิดในตอนนี้ พวกเราขอย้ำกับเธอว่าเธอสามารถทำตามทรายหรือสัญญาณหรือเสียงภายในใจที่เธอได้ยิน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พวกเราพยายามจะสื่อสารกับเธอ เออ ประมาณนี้นะคะ นี่คือความ ความ ความ ความไพ่ใบนี้นะคะ ความหมายของไพ่ใบนี้เนาะ อ่า ก็เป็นข้อความจากจักรวาลนะคะ ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่สกูลนะคะ เอ่อ จักรวาลอยากจะบอกคุณผ่านไพ่ใบนี้ว่า ขอให้เธอกลับไปเรียนเพิ่มเติมเพื่อหาทักษะใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางชีวิตที่เธอใฝ่ฝัน เราขอย้ำว่านี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เธอจะกระโดดเข้าไปโรงเรียน และมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เกี่ยวข้องกับภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิตของเธอ เธอจะพบความปีติยินดีในการเรียนเกี่ยวกับสาขาที่เธอรัก และเธอคู่ควรกับความสุขนี้ มันคือส่วนหนึ่งของการดูแลตัวเธอเองด้วยความรักด้วย เส้นทางการศึกษาของเธอจะดลใจให้ผู้คน อื่นเอาแบบอย่างด้วยการดำเนินชีวิตตามเส้นทางตามสัญชาตญาณของพวกเขาเอง คือเหมือนจะเป็นไอดอลอะค่ะ ถ้าให้หมอน้ำสรุปนะ นอกจากเรื่องการเรียนแล้วยังมีภารกิจอย่างหนึ่งที่จิตวิญญาณเธอโหยหา จิตวิญญาณของเธอโหยหาการสอนในห้องเรียน การช่วยเหลือคนรุ่นใหม่ในการพัฒนาจิตวิญญาณ และเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ซึ่งอาชีพนี้จะเป็นอาชีพที่สำคัญและโลกใบนี้ต้องการในเวลานี้ ซึ่งมันเป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเธอทำได้ดีที่สุด และเธอจะมีความสุขที่ได้ทำงานนี้ เอ่อ พวกเราจึงขอแนะนำเธอในเส้นทางการสอนของเธอ หากเธอติดขัดอะไร เธอสามารถขอความช่วยเหลือจากเรา ออกไปสอนให้พวกเขาตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ จากมุมมองที่สูงกว่าของพวกเรา เรารู้ดีว่าเส้นทางไหนเหมาะกับ พรสวรรค์ของเธอเป็นที่สุด เพราะฉะนั้นจงก้าวเข้าไปสู่เส้นทางการสอนในอุดมคติแบบที่เธอ อยากจะเป็น โอเค ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่ Let Go จักรวาลอยากจะบอกคุณว่า เอ่อ เพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์ที่เธอติดขัดอยู่ตอนนี้ ขอให้เธอ ขอให้เธอจงเดินหน้าออกจากสถานการณ์นี้เถิด มันจะเป็นผลดีกับตัวเธอมากกว่า ปลดปล่อยตัวเองจากสถานการณ์ ที่มันไม่ ไม่เป็นผลดีต่อเธอ ตัวเธอได้แล้ว ตอนนี้เธออาจจะรู้สึกติดอยู่กับสถานการณ์หนึ่ง แล้วเธออาจจะไม่แน่ใจว่าเธอควรทำยังไง กับสถานการณ์ที่เธอรู้สึกเหมือนมันเป็นพลังงานที่ฝังขวางกั้น เธอทำให้เธอได้ผลลัพธ์ที่เธอต้องการช้าลง เอ่อ สิ่งที่เราอยากจะบอกกับเธอก็คือขอให้เธอปล่อยมันไป เพราะมันจะนำมาซึ่งทางออกที่สันติ อืม การน่ะ การออกสู่ทางออกที่สันติ สิ่งแรกที่เธอต้องทำคือ เธอต้องปล่อยวางด้านอารมณ์ ถึงแม้ว่า มันจะท่วมท้นไปด้วยความไม่แน่ใจ ความเครียดต่อเหตุการณ์ มันจะไม่ดีหรอก ถ้าเธอยัง มีความกังวลอยู่ในเรื่องนี้อยู่ และมันจะ และเธอจะรู้สึกดีกว่ามากหากเธอได้ละวางสิ่งต่างๆเหล่านั้นไป และอยู่อย่างสงบสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเธอแน่ใจในสิ่งที่เธอกำลังทำ มันจะนำมาสู่ นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่น่าพอใจมากกว่าที่เธอ รู้ได้ จงเชื่อมั่นในพวกเรา พวกเรา คอยปลดปล่อย สิ่งที่เป็นกังวลต่อตัวเธออยู่ เพียงแต่ว่าเธอต้องอธิษฐานต่อพวกเรา หรืออธิษฐานต่อผู้พิทักษ์ของตัวเธอ ก็ย่อมได้ เพราะเธอมีฟรีวิลที่เราไม่อาจที่จะล่วงละเมิดได้ ฉะนั้นถ้าเธอต้องการที่จะปลดปล่อยสถานการณ์และวางจากสถานการณ์ที่เธอรู้สึกอึดอัดหรือสับสนอยู่ตอนนี้ เพียงแค่เธอต้องอธิษฐานจิตขอ มากับพวกเรา เราจะดลบันดาลสิ่งสิ่งนั้นให้กับเธอ ณ วินาทีที่เธอ ขอมากับพวกเรา และ ขอให้เธอเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอจะได้รับ จากพวกเรานั้นมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเธอเสมอ มันเป็นเช่นนั้นเสมอมา โอเคนะคะ ขออีกสามใบนะคะ จากไพ่ Message นะคะ from the universe นะคะ เป็นข้อความสั้นๆนะคะ ขอสามใบ ที่อยากจะบอกคนที่เข้ามาฟังตรงนี้เนาะ ใบแรกนะคะ จักรวาลอยากบอกกับคุณว่า เมื่อเธอเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของเธอ เธอจะได้เข้าใกล้ตัวตนที่สูงกว่าของเธอ ก็คือ higher self อะนะคะ ใบที่สองไพ่บอกว่า มีความลับบางอย่างที่เธออาจจะไม่เคยรู้ในเรื่องของการเงิน เธอสามารถเบิกเงินจากธนาคารจักรวาลได้นะ ว้าว และใบที่สามนะคะ เอ่อ message จักรวาล ไพ่บอกว่า เอ่อถ้าเธอส่งสัญญาณ ว่าเธอต้องการสิ่งสิ่งนั้นจริงๆ สิ่งสิ่งนั้นก็คืออาจจะเป็นอาชีพการเงินหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ เอ่อเมื่อเธอส่งสัญญาณ ให้กับพวกเราว่าเธอเอาจริง เธอต้องการมันจริงๆ ทั้งจักรวาลจะหนุนนำเธอนะคะ นี่คือข้อความนะคะจากจักรวาลนะคะ จากไพ่ Message นะคะ from the universe นะคะ เป็นไพ่ที่หมอน้ำจัดทำนะคะ โอเค ทำใช้ ทำใช้ ยังไม่ทำขายนะ ไม่ต้องถามถึง <laughs> โอเค เอ่อ เรามาดูไพ่ชุดสุดท้ายนะคะ ไพ่ spiritual card นะ อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่แรกว่าไพ่อยากบอกอะไร อืม ระหว่างสับเขาก็ขึ้นสามใบนี้มาเนาะ ใบแรกนะคะ ไพ่บอกว่า เอ่อ เป็นไพ่ เอ่อ expert นะคะ ลองปรึกษานะคะ ไม่ว่าคุณจะกังวลเรื่องอะไรอยู่ ก็ให้ปรึกษานะคะ ในผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่เธอกังวลดู ใบที่สองนะคะ ไพ่เพลนนะคะ ความเจ็บปวดเนาะ เอ่อ บทเรียนสำคัญเนี่ย มักมาจากการเจ็บหนักเสมอ เธอจงเรียนรู้กับมันว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้สอนอะไรกับเธอบ้าง และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ meditation เอ่อ เธอจะได้คำตอบนะคะ มาจากการทำสมาธิ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ทำสมาธิบ่อยๆนะคะ คุณจะได้คำตอบ อาจจะเป็นทางหนึ่งที่คุณจะได้สื่อสารกับเบื้องบนกับจักรวาลกับ Higher Self ของคุณ นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็จบนะคะ คลิปการอ่านไพ่นะคะ ในคลิปนี้ก็เป็นการอ่านแบบ general reading อ่านแบบทั่วไปนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิต นะคะ ซึ่งอาจจะมีประโยชน์มากบ้างน้อยบ้าง ขึ้นอยู่กับคลื่นความถี่ที่ตรงกันกับหมอน้ำหรือไม่ ซึ่งทุกคนนะคะจะมี free will นะคะเจตจำนงอิสระในการจัดการชะตาชีวิตด้วยตัวคุณเอง ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดทัศนคติเปลี่ยน mindset นะคะ แน่นอนว่าชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอนนะคะ พบกับหมอน้ำใหม่นะคะ กับช่องใหม่นะคะ allweareoneness นะคะ เอ่อ ได้ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ